ครับผมขอบคุณท่านสนนะครับ ก่อนที่จะนะครับพบกับอีกสามกลุ่มสาระที่จะปิดท้ายในวันนี้ขออนุญาตให้นักเรียนได้ เป็นตัวอย่างการนำเสนอฐานการเรียนรู้เพื่อที่ท่านสนจะได้ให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 ้ข้อเสนอแนะเพื่อที่ว่าเราเด็กๆเราจะได้ไม่ข้ามเกินไปนะครับเป็นตัวอย่างก็คือว่า เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าเราจะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปฝึกเด็ก ที่จะเตรียมนำเสนอในแต่ละในฐานของเราเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมอะไรบ้างวันนี้ได้รับเกียรติจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเป็นนะครับโมเดลเป็นต้นแบบให้ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รับฟังข้อเสนอแนะแล้วก็ข้อเติมเต็มจากท่านสน ชัยสิทธิ์ในลำดับต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้ลูกๆของเราด้วยนะครับ
นำเอาความรู้ที่ได้จากฐานกิจกรรมดินฟื้นคืนชีพนะคะ ไปใช้ใน ชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดย นักเรียนแกนนำมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายธวรัตน์ บุญสูงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมรี่งามรงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลี เป็นยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กิรติ อเลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรมณีวันทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสันติชดาเรืองเกษมค่ะ พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบค่ะ
สำหรับจุดประสงค์ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็คือการจัดทำกิจกรรมในส่วนของต้นไม้กู้ได้ ขออภัยค่ะ ดินฟื้นคืนชีพค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในฐานเรื่องเล่าจากธรรมชาตินะคะ จุดประสงค์ในการจัดทำกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม โดยตัวกิจกรรมจะมาจากปัญหาจากทางบ้านของนักเรียนเองนะคะ อย่างเช่น ปัญหาที่เราพบเจอทุกวันนี้ก็คือปัญหาของ ดินที่เสื่อมสภาพนะคะ ปัญหาของดินนี้เป็นปัญหาหลักของเกษตรกรที่
มาจับกลุ่มกันค่ะ หนึ่งกลุ่มนะคะมีหกคนค่ะ เพื่อว่าจับให้ได้เท่าเทียมกันในภายในห้องนะคะ เมื่อเราจับกลุ่มแล้ว คณะคุณครูนะคะก็จะให้พวกเราไปเก็บตัวอย่างของดินนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เพราะว่า จะทำให้พวกเรานะคะ เกิดความสามัคคีภายในกลุ่มและหมู่คณะค่ะ ได้รู้จักการแบ่งปันหน้าที่และที่สำคัญนะคะ พวกเราจะได้รู้จัก การตรงต่อเวลาด้วยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รับมอบหมายจากคุณครู แล้วก็จับกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันดังนี้นะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ โดยที่หนูแล้วก็ธรรมนัสนะคะ จะเป็นคนไปหาตัวอย่างดินค่ะ ซึ่งตัวอย่างดินที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณป่าหลังโรงเรียนนะคะ เนื่องจากบริเวณนั้นนะคะ เป็นบริเวณที่ง่ายต่อการสำรวจ แล้วก็เก็บตัวอย่างมาทดลองนะคะ โดยเราจะใช้เวลาให้ทำเวลาที่คุณครูกำหนดไว้ค่ะ แล้วก็อีกสองคนนะคะ จะเป็นคน เตรียมอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เพื่อการทดลองค่ะ และคนที่เหลือนะคะก็จะเป็นคนที่คอยจดบันทึกผลของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยที่เราจะมีขั้นตอนและก็อุปกรณ์การทดลองดังนี้ค่ะ
ซึ่งการทดลองของเรานะคะ ได้นำดินจากบริเวณป่าหลังโรงเรียนค่ะมาใช้ในการทดลองนะคะ โดยอุปกรณ์หลักที่เราจะนำมาใช้นะคะ ก็คือตัวอย่างดินค่ะ แล้วก็มีกระดาษ Universal ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราเลือกนำมาใช้เนี่ยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ และสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ และเวลาที่เราทำการทดลองเนี่ยค่ะ เราต้องมีการถือค้นข้อมูลทุกครั้งก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังของเรานะคะ ซึ่งการที่เราทำงานได้อย่างมีการวางแผนนะคะ มันทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะทำงานได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็จะนำไปสู่การทำงานให้สำเร็จตามกำหนดของเราอะค่ะ โดยถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะที่มาเข้าฐานของเราอะค่ะ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมอะค่ะ ก็คือทดสอบความเป็นกรดเบสของดินค่ะ ซึ่งความรู้ที่น้องๆจะได้ไปนะคะ ก็คือการอ่านค่าความเป็นกรดเบสได้ค่ะ โดยการทดลองของเรานะคะ ก็คือจะนำตัวอย่างดินนะคะ เทลงไปในบีเกอร์ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราให้ตัวดินนะคะตกตะกอนแล้วก็นำกระดาษ Universal อะค่ะ มาจุ่มเข้ากับตัวน้ำอะค่ะ แล้วก็รอผลการทดลองนะคะ โดยเรานะคะจะทำการทดลองทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ โดยใช้วิธีเดิมทั้งหมดเลยค่ะ และหลังจากที่ผลการทดลองออกแล้วนะคะ เราสามารถอ่านค่าได้ว่าดินในบริเวณป่าหลังโรงเรียนนั่นนะคะ มีสภาพเป็นกลางค่ะ ซึ่งสามซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะได้สืบค้นข้อมูลหาวิธีการแก้ไขความที่ดินเป็นกรดเบสหรือว่าดินเปรี้ยวดินเค็มนั่นเองค่ะ โดยการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้น ใช้วิจารณญาณในการเลือกใช้เว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือและมีแหล่งอ้างอิงที่แน่ชัดค่ะ แล้วนำข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆนั้นมาเปรียบเทียบกันค่ะ โดยวิธีการที่เราเลือกใช้มาปรับปรุงดินที่เป็นกรดนะคะหรือดินเปรี้ยว แล้วใช้ขี้เถ้าค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นยังมีบางครอบครัวที่ใช้เตาถ่านในการประกอบอาหาร และเราสามารถนำขี้เถ้าที่ได้จากตรงนั้นเนี่ยมาใช้ต่อยอดได้ค่ะ โดยการนำขี้เถ้านะคะไปโรยให้คลุมบริเวณหน้าดินที่มีความเป็นกรดค่ะ แล้วไถกลบให้เข้ากัน หรือการใช้ปุ๋ยคอกค่ะ ที่ได้มาจากมูลของสัตว์ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเกษตรกรนอกจากจะทำเกษตรกรรมแล้วยังทำปศุสัตว์ร่วมด้วย เพื่อใช้ประโยชน์จากผลผลิตของสัตว์ค่ะ อย่างเช่นโคกระบือนะคะ ใช้มูลของสัตว์นั้นมาทำปุ๋ยคอกเพื่อจำหน่ายหรือว่า ใช้เองค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนในการในการปรับสภาพหน้าดินค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือโครงการแกล้งดินค่ะ
ในส่วนของดินที่มีค่าเป็นเบสหรือว่าดินเค็มนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ โดยการนำปุ๋ยนะคะไปฉีดพ่นในบริเวณที่ดินมีค่าเป็นเบส ที่เราเลือกใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าต้นทุนต่ำและก็ยังเป็นวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านที่คนในท้องถิ่นของเรานะคะ ใช้กันมาเนิ่นนานค่ะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยที่ได้จากแกลบใบไม้ กิ่งไม้ เศษอาหารนะคะ ที่นำมาหมักรวมกัน ซึ่งวัสดุและอุปกรณ์นะคะล้วนเป็นสิ่งที่เราหาได้จากรอบตัวภายในท้องถิ่นของพวกเราค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะ กระบวนการทำงานของพวกเราสำเร็จได้เนื่องจากว่าพวกเรามีความสามัคคีใช่ไหมคะ การทำงานกันเป็นทีมค่ะ พวกเรามีความเพียรพยายามแล้วก็รอบคอบในการที่จะค้นหาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงมือทำอะไรใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนที่ได้เรียนตรงนี้หรือศึกษาเรื่องนี้ค่ะ จะสามารถจะสามารถนำไปต่อยอดได้จากสิ่งเล็กๆที่พวกเราเรียนในวันนี้ใช่ไหมคะ ไปบอกต่อพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ เริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วก็ไปกลายเป็นชุมชน แล้วก็ต่อยอดหรือที่เราเรียกว่าระเบิดจากภายในค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือดังๆหน่อยครับคุณครู โอเค ยอดเยี่ยมเลย สามผ่าน ยอดเยี่ยมมากคือตอบแบบนี้คุณครูต้องฝึกให้นักเรียนอย่างนี้นะฮะไม่พูดเหตุผลพอประมาณภูมิคุ้มกันไม่พูด ไม่พูดเป็นหัวข้อนะพูดแบบนี้เลย เนื้อหาองค์ความรู้นี้เผยแพร่ ให้กับชุมชนผ่าน ผ่านเว็บไซต์ Google อะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปคือคือได้องค์ความรู้แล้วเราก็ขยายขยายองค์ความรู้นี้ให้ใครบ้างเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นเด็กนักเรียนที่มีจิตอาสาในเรื่องขององค์ความรู้พวกนี้ไม่พอรู้เนี่ย ค้นพบแล้วไม่พอเราสามารถขยายองค์ความรู้นี้ให้ใครได้อีกแต่ดีมากนะคุณครูเนี่ยตบตบมือเลยอย่างนี้ต้องต้องให้เด็กพูดอย่างนี้นะฮะคือเราจะไม่พูดเป็นพอเพียงพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างที่เล่ามานะมันมันมองออก ความรู้มีเหตุมีผล พอประมาณเห็นไหมก่อนจะไปรู้ว่าเอาปุ๋ยเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ต้องทำอะไรก่อนทดลองใช่ไหมฮะต้องทดลองต้องทดลองยังไงอย่างเงี้ยมีเหตุมีผลภูมิคุ้มกันมันอยู่ในตัวมองปุ๊บมันครบทั้งห้าทั้งหกตัวในพอเพียงเลย ต้องอย่างนี้เราไปขยายให้เพื่อนให้เพื่อนทุกฐานนะลูกเก่งมากเลยวันนี้ต้องต้องต้องบอกว่าชื่นชมนะอย่างนี้นะฮะโอเคปรบมือให้ด้วยยอดเยี่ยมที่สุดผ่านแน่นอนถ้าเด็กตอบแบบนี้ได้ถือรอด
หรือว่าเป็นการบวกลบคูณหารการใช้รากที่ n การใช้ summation ซึ่งก่อนที่จะทำได้แบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะต้องมีความตั้ ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพยายามที่จะ ทำกิจกรรมให้ประสบผลสำเร็จหรือว่าตั้งสมการให้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับพอประมาณนะคะ วัสดุในการใช้หรือว่ากระดาษของเราเนี่ยก็จะใช้กระดาษที่เป็นกระดาษ reuse เพื่อให้ได้ใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ และก็มีการใช้โปรแกรม จี เอส ดี นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่สามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เปลืองวัสดุในการจัดทำกิจกรรมค่ะสำหรับมีเหตุผลนะคะ การสร้างสมการได้อย่างถูกต้องตามหลักการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ค่ะ มีภูมิคุ้มกันก็คือมีการวางแผนการใช้จำนวนที่กำหนดให้และก็ตัวเลขให้ครบตามกติกาและ ตามกติกาและการดำเนินการที่ถูกต้องค่ะ นะคะนักเรียนที่ได้เข้ามาเรียนหรือว่าเข้ามากิจกรรมคิดให้ไวได้ทันนะคะ นักเรียนทุกคนจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูแล้วก็กับเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในชั้นในชั้นเรียนนั้นเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเคารพกติกาในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็เคารพกติกาในการเล่นกิจกรรมอย่างถูกต้องค่ะ สำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ เอ่อจะใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ อย่างเช่นกระดาษแล้วก็โปรแกรมที่เราพูดไปค่ะ สำหรับวัฒนธรรมนะคะก็คือมีการแข่งขันด้วยมารยาทรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะ แล้วก็เคารพกติกาที่ถูกต้อง สามศาสตร์นะคะศาสตร์แรกค่ะเป็นศาสตร์สากลนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจำนวนและการดำเนินการค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ เป็นจำนวนและตัวเลขค่ะ ศาสตร์พระราชานะคะก็คือมีการ พึ่งพาตัวเองนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำให้ตัวเองนะคะ ประสบผลสำเร็จในการเข้าร่วมกิจกรรม ก็คือสร้างสมการที่ถูกต้องได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ สำหรับศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ เป็นการถ่ายทอดความรู้จากครูสู่นักเรียน แล้วก็นักเรียนสู่นักเรียนหรือว่าเพื่อนสู่เพื่อนพี่สู่น้องค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูฟังคำยาก็จะเห็นภาพความรู้ก็คือดำเนินการทางคณิตศาสตร์มันใหญ่มาก มันใหญ่เนาะมันเป็นคำใหญ่นะแต่ทำยังไงเติมอะไรให้มันดูแบบ ที่เจาะลงมาเรื่องของการวางสมการวางตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนรอบคอบรู้จักวางสมการอ่ะ มันเราใช้ภาษาคณิตศาสตร์ตัวนั้นนะที่มาเติม กลยุทธ์ไหมเขาเรียกกลยุทธ์ไหมเทคนิคไหม เทคนิคเนาะเออเขาเรียกเทคนิค ถ้าการดำเนินการทางพูดมันจะโอ้เยอะมากมันใหญ่มันเป็นคำที่ใหญ่มากเนาะความรู้ก็คือเทคนิคการวางตัวและการเอาสมการเข้ามา มาใส่อะมาใส่ในเติมที่จะให้มันเป็นคณิตที่เรียกเร็วได้อะ แต่ตัวนี้ได้แล้วคุณธรรมมีเหตุมีผลสร้างสมการได้ถูกต้องตามหลักชอบที่ที่สุดก็คือการสร้างภูมิคุ้มกัน การสอนให้เด็กเกิด การเรียนในฐานคณิตคิดเลขเร็วมันคือการฝึกให้เด็กเกิดความรอบคอบเกิดอะไรฮะสติและมีสมาธิที่จะอยู่กับตัวนั้นอันนี้คือคือเราเดินมาถูกแล้วอย่างนี้แหละเนาะอันนี้คือภูมิคุ้มกันมีเหตุมีผลตามนี้เลยคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวเติมข้อหนึ่งนิดนึงถ้าดำเนินการทางคณิตศาสตร์มันตัวใหญ่มากคุณครูเอาอะไรมาตอบล่ะใช่ไหมมันใหญ่มากการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นความรู้ต้องเป็นเทคนิค ที่เราไปดูว่าเทคนิควิธีการเป็นยังไงโอเคครับขอบคุณกลุ่มคณิตศาสตร์
ซึ่งเป็นฐานของอาชีพโลกว่างทางอาชีพนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะช่วย อธิบาย
เข้าใจตัวเองและผู้อื่นนะคะ เมื่อรู้จักตัวเองแล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้อง เอ่อรู้ในเส้นทางของการศึกษาและอาชีพนะคะ ว่าในอาชีพครูนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้อง ศึกษาในเรื่องอะไรบ้างนะคะ จนไปถึงการประกอบอาชีพนะคะ อ่าอาชีพนี้นะคะก็เป็นอาชีพนะคะ ที่สุจริตนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะ ไปประกอบอาชีพนี้ได้นะคะ นักเรียนก็ต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ ในการใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ อ่าในเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะศึกษา ข้อมูลนะคะ ของการประกอบอาชีพครูค่ะ
เป้าหมาย ด้านการศึกษาแล้วก็การประกอบอาชีพของตัวเองได้นะคะทำให้แนวทางการศึกษาแล้วก็การประกอบอาชีพในอนาคตของนักเรียนชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็ ค่ะ
วัฒนธรรมแล้วก็ สิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนในด้านวัตถุอย่างเช่นครับการมีทุนในการ ศึกษาต่อนะครับทุนในการศึกษาต่อนะครับและการประกอบอาชีพนะครับมีความเหมาะสมกับ เศรษฐกิจฐานะทางครอบครัวของตนเองด้วยนะครับ สองนะครับทางสังคมก็คือมีการเตรียมความพร้อมนะครับ การเข้าสู่โลกของอาชีพและการมีงานทำนะครับมีการวางแผนเบื้องต้นในการทำงานนะครับและความเหมาะสมกับงาน ให้มันสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของตนเองนะครับส่วนวัฒนธรรมนะครับคือการเรียนรู้เกี่ยวกับจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ นะครับไม่เว้นแต่อาจจะเป็นจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพอื่นด้วยเช่นกันนะครับที่สามารถสอดคล้องและ ให้เหมาะสมกับ วิชาชีพนั้นๆนะครับ สุดท้ายครับสิ่งแวดล้อมก็มีเจตคติที่ดีนะครับต่อวิชาชีพนะครับต่อ เพื่อนร่วมงานนะครับต่อผู้รับบริการนะครับ ส่วนใน
เกี่ยวข้องกับชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นค่ะส่วนศาสตร์พระราชานะคะก็คือนักเรียนจะต้อง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ การศึกษา การประกอบอาชีพนะคะอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข ส่วนศาสตร์สากลก็คือเป็นที่ยอมรับนะคะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ค่ะ
โอเคปรบมือให้หน่อยครับเยี่ยมมากนิดนึงคุณครูดู อ่ะดูเหตุผลกับภูมิคุ้มกัน เนาะคุณครูดูเหตุผลมีเหตุมีผล คุณครูดูมีการวางแผนเป้าหมายชีวิตตัวนี้น่าจะอยู่ตรงไหน คุณครูว่าตัวนี้น่าจะอยู่ตรงไหนมีการวางแผนเป้าหมายชีวิตด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพ พอมาเรียนฐานนี้แล้วน่าจะมีภูมิคุ้มกันเนาะ ใช่ไหมฮะข้อนี้จะอยู่ภูมิคุ้มกันสลับกันเฉยๆพอมีเหตุมีผลก็คือมาเรียนนี้ก็มีแนวทางในการพัฒนาตนเอง งงไหม งงไหมคือผมงงภาษาสองอันเนี้ยคือถ้าวางแผนปุ๊บมีเหตุมีผลวางแผนแต่จริงๆแล้วการวางแผนคือเป็นการสร้างภูมิคุ้ม กันโอเคไหมครับเสร็จแล้ว ฮะโอเคไหม
ก็คือมีแผนในการ
เนาะ
ดำเนินเป้าหมายชีวิตใช่ไหมคะมีแผนที่ชัดเจน แต่มีแนวทางเป็น
ฮะนี่นี่สลับกันเฉยๆมีเหตุมีผลก็เอาภูมิคุ้มกันมาเป็นมีเหตุมีผล เอา มีการวางแผนเป้าหมายชีวิตมาเป็นภูมิคุ้มกัน ไม่งงเนาะ
ไม่งงค่ะ
ฮะ
ไม่งงค่ะ
โอเคแล้วนั่นแหละเสร็จแล้วตรงศาสตร์พระราชาก็ทำงานอย่างมีความสุขศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็ ยึดหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างเงี้ย ที่หลักการทรงงานมีกี่ข้อ ยี่สิบสามข้อโอเคนั่นแหละให้เขารู้เพราะฉะนั้นเด็กมาถึงตรงนี้ปุ๊บศาสตร์พระราชาก็เจาะประเด็นไปเลยว่ามีศาสตร์การทรงทรงงานของในหลวงยี่สิบสามข้อด้วยเนาะนิดเดียวครูตรงนี้เองแต่อันนี้ดีหมดนะอย่างนี้แหละเนาะโอเคครับปรบมือให้ด้วยฮะ ภูมิคุ้มกันต้องระวังนะคือมันเป็นการวางแผนการสร้างฐานไว้ให้เข้มแข็งกับชีวิตตัวเอง หมดแล้วตั้งแต่กลุ่มสาระของนักเรียน
ครับ ครับแล้วก็สุดท้ายในวันนี้นะครับการขับเคลื่อนโรงเรียนของเรานั้นต้องนำโดยกลุ่มบริหารเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งสี่ท่านนะครับทั้งสี่กลุ่มงานคุณครูครับปรบมือเป็นกำลังใจให้ฝ่ายบริหารของเราด้วยครับ
เอาเข้มแข็งมากผู้บริหาร ผู้บริหาร
สามหลักการก็คือพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณ อ่านออกแล้วทีนี้ตัวเล็ก ครูก็จะมีการวางแผนในการเขี นแผนการจัดการเรียนรู้นะคะในส่วนของ Profile Step แล้วก็ มีการเอ่อมีเหตุผล ก็คือพัฒนา บทบาท เราจะต้องรู้บทบาทของครูนักเรียนแล้วก็ผู้บริหารที่เราประชุม จัดกิจกรรมวันนี้ก็คือแผน Profile Step เราต้องมีอยู่ในมือเพื่อที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย การพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวนะคะต่อไป สามศาสตร์ สามศาสตร์ก็คือศาสตร์พระราชาเราจะต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาเราจะต้องเข้าใจวิธีการที่เราจะนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน เข้าใจเข้าถึง แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ศาสตร์สากลก็คือครูสามารถที่จะเขียนแผน Profile Step ได้ ต่อไปก็จะเป็นศาสตร์ท้องถิ่นก็คือ ครูจะต้องเขียนแผนโดยไปบูรณาการกับหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อ่าสี่มิติอันนี้ข้ามไป สี่มิติก็จะมีวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมวัตถุก็คือครูจะต้องศึกษาการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ Profile Step สังคมก็คือ ครูให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมร่วมกันการวางแผนในการเขียนแผน เพราะตรงนี้ก่อนที่จะเขียนแผนออกมาเราจะต้อง ไป พัฒนาบทเรียนร่วมกันก็คือช่วยกันดูในส่วนนี้นะคะแล้วก็วัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมขององค์กรมีความเข้มแข็งแล้วก็ชุมชนให้การสนับสนุนในการให้งบประมาณในการพัฒนาในการเขียนแผนตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสิ่งแวดล้อม ก็คือบรรยากาศห้องที่เราจัดกิจกรรมการเขียนแผนจะต้องเอื้อแล้วก็เป็นบรรยากาศที่พร้อมจะเขียนแผนแล้วก็พัฒนาต่อไปขอบคุณค่ะ
นะครับ สิ่งที่คุณครูจะต้องดำเนินการในการจัดทำพอห้าออนไลน์หนึ่งคือนะครับคุณครูจะต้องรู้นะครับความรู้นี้ก็คือเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมนะครับเมื่อรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับต้องรู้การใช้งานเป็นนะครับสามารถบันทึกคะแนนได้นะครับนะซึ่งในการบันทึกคะแนนนั้นก็ต้องนะครับมาจากแนวปฏิบัตินะครับโดยยึดตามหลักการวัดและประเมินผลนะครับนี่คือสิ่งที่คุณครูต้องรู้นะครับในการดำเนินการนั้นนะครับคุณครูเองนะครับก็จะต้อง ดำเนินการนะครับนะอย่างรอบคอบนะครับนะซึ่งส่งผลให้นะครับคุณครูนะครับ ดำเนินการ ในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นจรรยาบรรณของคุณครูนะครับในการกรอกคะแนนนั้นนะครับก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับก็จะส่งผลในด้านของคุณธรรมนะครับนะในด้านหลักการนะครับสิ่งที่เราเน้นก็คือในเรื่องของการประหยัดนะครับนะ และประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ลดความซ้ำซ้อนนะครับนะตรงนี้ก็จะเข้าข่ายในเรื่องของ ความพอประมาณ
ค่ะมาดูที่สี่มิตินะคะในด้านของวัต
ถุนะคะสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมแล้วก็สังคมนะคะในด้านวัตถุก็จะเป็นในส่วนของใบเสร็จรับเงินนะคะอุปกรณ์นะคะที่เราให้ท่านนะคะในการชำระเงินบำรุงการศึกษานะคะ ในด้านของสิ่งแวดล้อมก็คือนะคะสภาพแวดล้อมที่ใช้ในการในห้องที่เราไปเก็บเงินแล้วก็นะคะการใช้นะคะใบเสร็จหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เราให้ไปนะคะกับทุกท่านนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่านะคะให้ไปจำนวนเท่าไหร่ก็กลับคืนมาจำนวนเท่านั้นนะคะต่อมาในด้านวัฒนธรรมก็คือนะคะการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่นรอบที่ผ่านมานะคะก็มีคำสั่งนะคะให้ปฏิบัติหน้าที่แต่ทีนี้คุณครูบางท่านนะคะไม่ยอมไปช่วยเพื่อนที่บนห้องเลยนะคะไม่อยากจะเอ่ยนามว่าเป็นใครนะคะเพราะมีคุณครูแอบกระซิบมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านก็ให้ให้ดูด้วยนะคะว่าเรามีภารกิจอะไรในตรงนี้นะคะต่อมาในส่วนของสังคมก็คือนะคะคุณครูที่ปรึกษาก็จะได้นะคะปฏิสัมพันธ์กับท่านผู้ปกครองในห้องนะคะมีการประชุมผู้ปกครองก่อนมีการเลือกเครือข่ายนะคะเพื่อที่จะได้นะคะแจ้งข่าวสารต่างๆให้กับนะคะผู้ปกครองนะคะ ต่อไปในส่วนของด้านการที่เราได้ดำเนินการการชำระเงินบำรุงการศึกษาก็จะมีการ เผยแพร่นะคะรูปภาพกิจกรรมแล้วก็การที่นะคะกำหนดการต่างๆที่เราแจกท่านผู้ปกครองไปก็ใช้เครื่องมือในการมาเกี่ยวข้องตรงนี้นะคะต่อไปในส่วนของศาสตร์ท้องถิ่นก็คือเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นชุมชนนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในการที่มาร่วมระดมทรัพยากรตรงนี้นะคะในส่วนของฝ่ายศาสตร์ทั่วไปที่มีการขอรับบริจาคเงินนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นในส่วนของกลุ่มฐานงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับคุณครูค่ะขออนุญาตนำเสนอเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ข้อที่สองนะครับความรอบคอบในการนำความรู้ไปใช้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับส่วนคุณธรรมนะครับก็ จะพูดถึงเรื่องการตระหนักในวินัยนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบแล้วก็ความซื่อสัตย์แล้วก็ความอดทนนะครับส่วนสามหลักการก็คือ การ พอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับพอประมาณก็นักเรียนทำกิจกรรมให้เหมาะสมนะครับกับสถานที่นะครับมีการวางแผนในการจัดสรรเวลาที่เหมาะสมกับกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีเหตุผลนะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ระเบียบวินัยและข้อบังคับอย่างถูกต้องนะครับภูมิคุ้มกันนะครับก็คือเมื่อเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ ความเปลี่ยนแปลงและก็ความเสี่ยงที่ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือสี่มิตินะครับก็คือด้านวัตถุด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมนะครับด้าน วัตถุนะครับก็ ทราบแนวทางในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของของโรงเรียนนะครับด้านสังคมก็คือด้านความเอื้อเฟื้อนะครับไม่ไม่เบียดเบียนกันนะครับแล้วก็ทางวัฒนธรรมก็เห็นคุณค่ารักษาความเป็นไทยนะครับสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับสิ่งแวดล้อมก็คือปลูกฝังจิตสำนึกนะครับในการ อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนนะครับ ส่วนสามศาสตร์นะครับศาสตร์พระราชานะครับก็ปลูกฝังจิตสำนึกนะครับศึกษา ข้อที่สองนะครับก็คือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับแก้ปัญหาจากจุดเล็กไป ใหญ่ไปที่จุดใหญ่นะครับส่วนศาสตร์สากลนะครับก็นักเรียนสามารถทำกิจกรรมตามลำดับขั้นตอนนะครับคำนึงถึงภูมิสังคมนะครับภูมิคน
เรื่องการเก็บค่าเทอมฐานของครูต้องเป็นฐาน ครูปวพรู้เรื่องเงินอะไรนะ รู้ใช้จ่ายเงินหลวง มันก็จะต้องเป็นตั้งแต่การใช้เงินโครงการการยืมการล้างอย่างเงี้ยพอมาถึงปุ๊บเราจะมีวิธีเทคนิควิธีการยังไงที่ที่จะต้องมาแบบว่าพอทำโครงการเสร็จปุ๊บเราจะมีกระบวนการตามอย่างไรปัญหาเรื่องปอพใช่ไหม มีปัญหาเรื่องการตรวจปอพใช่ไหม แหม อยู่ๆวิชาการทำเรื่องนี้แสดงว่าครูมีปัญหาเรื่องปอพ เออหลอกครูบอกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นวิชาการควรทำเรื่องอะไร พัฒนาสมรรถนะการจัดการฐานหรือ ฐานการส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ก็จะเป็นคลินิกเติมเต็มให้ใคร มีองค์ประกอบยังไงอย่างเงี้ยเนาะคือคือถ้าอย่างเงี้ยกรรมการก็จะถามทันทีว่าเอ้าแสดงว่าโรงเรียนนี้มีปัญหาเรื่องตรวจปพแน่นอนเลย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นท่านทำเรื่องการส่งเสริมดีกว่าส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่วนบุคคล ก็ต้องไปทำการพัฒนา Active Learning สู่ครูมืออาชีพและมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มันก็จะล้อกันหมดเลยว่าคุณทำงานแล้วแบ่งกัน ใช่ไหมฮะมันจะต้องเป็นลักษณะนั้น มันมันจะตอบโยงโยงกันหมดเลยว่ามันจะกลายเป็นเออ วิชาการเอ็กส่งเสริม Active บุคคลสนับสนุนส่งเสริมครูมืออาชีพให้วิทยาฐานะสูงขึ้นมันจะตอบโจทย์แล้วก็ matching แต่ชื่นชมทั่วไปเพราะมันเป็นการเล่นกับนักเรียน พอไปเล่นกับนักเรียนปุ๊บเราก็เขียนได้แต่กลุ่มกลุ่มสามสามท่านเนี้ยเราวุ่นวายคลุกคลีกับครู กับคนเพราะฉะนั้นพัฒนา Active เป้าหมายที่เกิดขึ้นคือผู้เรียนวิชาการจะคือสิ่งที่สำคัญและหัวใจหลักเลยจะหนักกว่าเพื่อนเพราะเป้าหมายผล แล้วก็ไปลงที่นักเรียนนั่นคือเกิดจากครูมืออาชีพที่บุคคลสนับสนุนส่งเสริมมันจะร้อยเรียงกันเป็นก้อนเดียวที่คุยกันสอนเพื่อว่าเอามาประเมินแต่สอนเพื่อบ่มเพาะคุณลักษณะของผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต่อไปในอนาคตพูดเหมือนกับบ้านพูดดินเนาะแต่การบ่มเพาะเรื่อยๆมันจะเกิดจริงๆอยู่ที่ตัวเราครูคือผู้สร้างเด็กในวันนี้นะครับก็ มีอะไรจะถามไหม มีถามไหมจบแล้วนะ
ท่านศึกษานิเทศและท่านสนชัยสิทธิ์นะครับที่ได้มาเติมเต็มให้กับพวกเราในวันนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับเป็นการตอบแทนให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวปิดนะครับการอบรมการถอดบทเรียนนะครับเพื่อเตรียมรับการประเมินหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ขอสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผม